หัวข้อนี้นะครับมาดูเรื่องของการกำหนดลักษณะของเส้นนะครับ ปกติเวลาเราจะลากเส้นหรือจะวาดเส้นขึ้นมานะครับ ไม่ว่าจะใช้ brush ใช้ pen ใช้ pencil นะครับ วิธีการเราคลิกที่ตัวของเครื่องมือแต่ละอันได้อยู่แล้วนะครับ และจากนั้นวิธีการใช้ก็คลิกที่ตัวของพื้นที่ว่างนะครับ แล้วก็ลากออกมา เพียงเท่านี้เราก็สามารถที่จะสร้างเส้นขึ้นมาได้ โดยที่แบ่งตามลักษณะของ option นะครับ ก็คือเราเลือก option ของตัวหัวแปรงก่อน แล้วก็ค่อยวาดก็ได้ หรือวาดมาแล้วแล้วค่อยเปลี่ยนก็ได้นะครับ ไม่เป็นไร นะครับ ก็จะมีลักษณะหัวแปรงประเภทต่างๆ ให้เราได้เลือกนะครับ คลิกแล้วก็ลากได้เลย นะครับ อันนี้เป็นปกติอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเราต้องการที่จะใช้งานกับตัวของ symbol ดูบ้าง ผมปิด Panel Symbol ไปก่อน ตัว symbol ครับ มันมีสัญลักษณ์หรือว่ามีรูปร่างที่ตายตัว เพราะว่ามันถูกสร้างขึ้นมาอยู่แล้ว แต่ไม่ได้หมายความว่ามันเปลี่ยนองค์ประกอบหรือว่า object ต่างๆ ไม่ได้นะครับ มันทำได้ โดยวิธีการนั้นเดี๋ยวผม break link ก่อน break link เพื่อเปลี่ยน symbol นะครับ ให้กลายเป็นตัวของเส้นที่เชื่อมต่อกัน และในแต่ละส่วนมันก็สามารถที่จะ control ได้ แต่ละจุดอยู่แล้ว ใช่ไหมครับ วิธีการนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราต้องการเปลี่ยนตัวของ symbol เนี่ย หรือว่าตัวเส้นขอบเองก็ตามให้กลายไปเป็นลักษณะตามที่เราต้องการทำได้ครับ เราก็คลิกที่ตัว symbol ที่ต้องการครับ แล้วก็มาเลือกรูปแบบเส้น เห็นไหมฮะ เดี๋ยวผมซูมเข้าไปนิดนึงครับ ตัวของโครงสร้างที่เราได้เลือกมันจะเปลี่ยนแปลงตามประเภททันที ไม่ใช่ขึ้นอยู่กับว่ามันเป็นแค่หัวแปรงเท่านั้นนะครับ ตัว symbol ที่สร้างมาแล้วก็เปลี่ยนแปลงได้ นะครับ อ่า แบบนี้บ้าง แล้วก็เลือกประเภทนะครับที่เราต้องการ เห็นไหมฮะ มันก็จะเปลี่ยนแปลงไป แต่ต้องเลือกให้เหมาะสมกับตัวของโครงสร้างของเราด้วยนะครับ นะครับ มันก็จะทำให้เราเปลี่ยนแปลงจากตัวที่ธรรมดานะครับ กลายมาเป็นตัวของงานหรือว่ารูปแบบที่น่าสนใจเพิ่มมากขึ้น อันนี้เป็นไอเดียเฉยๆนะครับ ลองทำดู นะฮะ ลองเปิด symbol ขึ้นมาสักอันนึงครับ แล้วก็คลิกครับลากออกมา จากนั้นก็เบรกก่อนนะครับ ก็คือมาที่ break link นะครับ ทีนี้ก็เลือก Object ได้นะครับ ถ้าเป็น Object ที่ค่อนข้างละเอียดเนี่ย มันจะเปลี่ยนแปลงไปพร้อมกันทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้เราคลิกแล้วมันเป็นการเลือกทั้งหมดใช่ไหมครับ ผมก็ลองเปลี่ยนเป็นแบบนี้ดูครับปึ๊บ เห็นไหมฮะ อันนี้คือผลที่ได้ของตัว งานของเรานะครับ เดี๋ยวลองดู symbol ประเภทอื่นดูนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้บ้างนะครับ คลิกออกมาวาง อันนี้มีกรอบให้ด้วยนะครับ โอเค จากนั้นนะครับก็เลือกตัว Object ที่เราต้องการครับ ฟึบ แล้วก็เปลี่ยนแปลงได้เลย เห็นไหมครับ ก็ขึ้นอยู่กับการทำงานแล้วก็การกำหนดของเรา ต่อไปครับถ้าเราต้องการที่จะลบนะครับ ปกติการลบเนี่ยถ้าเป็น Object แล้วเราเลือกลบ เราคลิกแบบนี้ครับ ปึ๊บแล้วก็ delete ได้ แต่ว่าตัว Object มันก็จะค่อยๆหายไปทีละส่วนใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราไม่ต้องการลบแบบนี้นะครับ เพียงแค่ลบบางส่วนท่านเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้ครับ จะมี Eraser Tool อยู่นะครับ ปึ๊บเป็นสัญลักษณ์ยางลบนะฮะ เดี๋ยวหาสักแป๊บนึงครับ อ่า ตรงนี้ครับ Eraser Tool นะครับ วิธีการครับก็คือคลิกแล้วก็ลบ เห็นไหมครับ มันเหมือนลบส่วนที่เราไม่ต้องการออกไปเลย อันนี้จะง่ายแล้วก็สะดวกกว่านะครับ ไม่ต้องเป็นลบ Object ทั้งชิ้นนะครับ ลบเพียงแค่บางส่วน แล้วก็ยังมีที่น่าสนใจอีกครับ มีตัวของ กรรไกรนะครับ เครื่องมือกรรไกรตรงนี้ใช้ตัว C นะครับ ก็คล้ายๆกันครับ แต่ว่ากรรไกรนั้นมันเป็นการแยกจุดตัวของเส้นออกจากกันครับ เดี๋ยวผมสร้าง brush ขึ้นมาหรือว่าสร้างลายขึ้นมาสักอันหนึ่งก่อน เพื่อที่จะให้เห็นการทำงานนะครับ โอเค โอเคนะครับ ปรับ point ปรับเส้นเสร็จแล้วก็ วาดดู จะเห็นได้ว่าตัวของเส้นเนี่ยครับ มันจะมีโครงสร้างของอะไรครับ มันจะมีโครงสร้างของจุดต่อจุดไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ ปึ๊บ มาลองคลิกดู เห็นไหมฮะ มันก็จะมีจุดที่มีความโค้งนะครับ ดังนั้นเวลาผมจะลบ ผมสามารถที่จะใช้แบบนี้ครับ ปึ๊บ อ่า เครื่องมือนี้ครับ ยังลบแบบนี้ลบได้ไหมครับ อ่า ลบได้เห็นแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวนี้ฮะ ตัวกรรไกรนะครับ วิธีการก็คือคลิกที่จุดครับ เห็นไหมครับ คลิกที่จุดแล้วก็ตัวของเส้นมันจะแยกออกจากกันทันที นะครับ ลองดูครับ และทีนี้ครับผมเปลี่ยนเป็น selection นะฮะ ก็จะสังเกตว่า ฟึบเส้นตรงนี้แยกออกจากกันได้ เห็นไหมครับ อันนี้เอาไว้ตัดนะครับ กรรไกรก็เอาไว้ตัดเฉยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการกำหนดเส้น แล้วก็การใช้เครื่องมือในกลุ่มที่มันเป็นยางลบด้วยนะครับ